สินค้าเทรนด์ใหม่ที่คุณต้องมี ถ้าอยากรวยในปี สองพันยี่สิบห้า หนึ่ง สินค้าแฟชั่นรักโลก เทรนด์แฟชั่นเนี่ยจะเน้นไปที่ความยั่งยืนและความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น เช่น เสื้อผ้าที่ทำจากวัสดุรีไซเคิล หรือกระเป๋าที่ทำจากวัสดุธรรมชาติ สายแฟชั่นลองมองหาสินค้ากลุ่มนี้มาขายกันดูนะครับ สอง เครื่องครัวหรือของใช้ในบ้านที่เป็นแบบมัลติฟังก์ชัน ในยุคที่ใครๆก็ชอบความสะดวกสบาย สินค้าที่สามารถทำงานได้หลากหลายฟังก์ชันจึงมาแรงเป็นพิเศษ เช่นหม้อทอดไร้น้ำมันที่ทำได้ทั้งอบ ทอดและย่าง หรือจะเป็นเครื่องปั่นที่ทำได้ทั้งสมูทตี้และทำได้ทั้งซุป สาม ของตกแต่งบ้านสไตล์มินิมอล ของตกแต่งบ้านที่เน้นความเรียบง่ายแต่มีสไตล์ ยังคงเป็นที่ต้องการของตลาดด้วยเช่นกัน โคมไฟแบบเก๋ๆ
Okay.
กระถางต้นไม้ หรือเฟอร์นิเจอร์ขนาดเล็กที่เหมาะกับการใช้ในคอนโด สี่ อุปกรณ์แคมปิ้งและกิจกรรมกลางแจ้ง คนจะหันมาเที่ยวแบบใกล้ชิดธรรมชาติและเน้นกิจกรรมกลางแจ้งกันมากขึ้น สินค้าที่น่าสนใจได้แก่ อุปกรณ์ gadget ต่างๆ ที่เกี่ยวกับการกางเต็นท์หรือจะเป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับการทำอาหารกลางแจ้งก็น่าสนใจมากเช่นกัน ห้า เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ เช่น ชาเขียว น้ำผลไม้สกัดเย็น หรือเครื่องดื่มที่มีโปรไบโอติก ลองมองหาสินค้าในกลุ่มนี้นำมาเพิ่มในเมนูกันดูนะครับและนี่คือ ห้า สินค้ามาแรงในปี สองพันยี่สิบห้า ที่จับต้องได้และได้ใช้จริงในชีวิตประจำวัน หวังว่านี่จะเป็นไอเดียที่ดีให้กับทุกคนได้นำไปใช้กันดูนะครับ